สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกจิตรเมืองนนท์เสาร์ที่ สิบแปด มกราคมโดยหงส์แดงสุรินทร์ ศึกจิตรเมืองนนท์จัดโดยซอยเอสุนทรีรหาพืชคุณสมจิตแว่นแก้วถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะ ทุกวันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปถึง สิบเก้านาฬิกาทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ทั้งสี่คู่ที่อยู่ในรายถ่ายทอดสดในวันนี้ขอบอกว่าน่าดูน่าชมมากๆวันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาที่คู่หนึ่งนะถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่น่าดูมากๆเป็นมวยใหญ่นะซ้ายนครสกสุไหงยิมวันนี้เจอกับกุมารดำพุ่นพันม่วงหนึ่งร้อยสามสิบสองซ้ายนครเนี่ยสิบเจ็ดจากนครปฐมนะขณะที่กุมารดำเนี่ยยี่สิบเอ็ดจากท่าสองยางจังหวัดตาก ฟอร์มล่าสุดซ้ายนครเนี่ยชนะเสือจันทร์สออิสระโชคหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์แพ้สมิงเดช นายกหนุ่มสารายาหนึ่งร้อยยี่สิบสองแพ้เหลี่ยมเพชรสิทธิ์จ่าสิงห์หนึ่งร้อยยี่สิบสามขณะที่ฟอร์มล่าสุดกุมารดำเนี่ยชนะ พรศักดิ์เล็ก กสุวรรณรันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดชนะ ก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์นะ จังหวะฝีมือก็ต้องซ้ายนครนะเป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายยาวนี่ออกได้เด็ดออกได้ดีมากๆขณะที่กุมารดำนี่ขวาเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวาต่อยฮุกซ้ายขวาตรงซ้ายตัดลำตัวนี่ทำได้ดีมากๆมวยคู่นี้เป็นการเจอกันของจังหวะฝีมือซ้ายจัดจ้านเจอกับเปิดเกมแข้งขวาดีหมัด หนึ่งสอง ออกได้หนักแรง วันนี้คู่นี้หงแดงชอบไปที่กุมารดำนะชอบไปที่เวทพิกัด หงแดงมองว่าเวทพิกัดที่ชกกันในวันนี้เป็นเวทพิกัดของกุมารดำดูว่าสรีระรูปร่างได้ใหญ่ได้เวทวันนี้เบียดบทเบียดบท วันนี้กุมารดำจะเบียดเฉือนชนะซ้ายนครสกสุไหงยิมเบียดเบียด เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองสุกหน้าพยัคฆ์เมืองชนเจอกับสมิงเดช ตลาดคนเดินเพลินเมืองพลนะหนึ่งร้อยสิบปอนด์ สุกหน้าสิบหกจากกทมนะขณะที่สมิงเดชเนี่ยสิบสี่จากชัยภูมิ ฟอร์มล่าสุดของสุกหน้าเนี่ยแพ้เกรียนดาวจอเมืองศรีชนะน็อกยกสี่ซุปเปอร์เจ๋ง โบเมืองพานสุดท้ายชนะเหล็กขึ้นรวบเกียรติไพศาลนะขณะที่สมิงเดชเนี่ยแพ้น็อกยกสองโรโบคอปกอสุวรรณารัน ชนะน็อกยกสามพันมงคลมภูวนา เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะ สุกหน้าเนี่ยเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาแม่นยำมากๆเปิดเกมขณะที่สมิงเดชเนี่ยสมิงเดชซ้ายนะซ้ายเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้าย มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่สุกหน้านะชอบไปที่แข้งขวาจัดจ้านขาแลกขาลุย หมัดนี่ออกได้แม่นยำวันนี้เบียดบทเบียดบทสุกหน้าจะเบียดเฉือนชนะสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลเบียดเบียด มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกเนี่ย เพชรสีคิ้วกกัมปนาทวันนี้ต่อน้ำหนักคู่ต่อสู้สองปอนด์นะเพชรสีคิ้วมาหนึ่งร้อยสี่สิบขณะที่คู่ต่อสู้แบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบมาหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เพชรสีคิ้วนี่ยี่สิบสามจากสีคิ้วนะโคราชขณะที่แบงค์ไทยเนี่ยยี่สิบห้าจากร้อยเอ็ดล่าสุดของเพชรสีคิ้วนะ ชนะฉลองศึกอีเกิลมวยไทย แพ้กายสิทธิ์ บอประจันตศรีนะชนะโอมา ดิซี่ขณะที่แบงค์ไทยนี่แบงค์ไทยแพ้น็อกแอนดี้เพชรยินดีแพ้น็อกยกสามนะแพ้น็อกยกสามน้องบี บีบอยบ็อกซิ่งยิมชนะน็อกยกสองเพชรนรินทร์ ปอประวิตร มวยคู่นี้นะเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ เพชรสีคิ้วนี่เป็นมวยขวา แข้งขวาหมัดขวานี่ออกได้ดีมากๆขณะที่ หมัดหนึ่งสองมีแข้งตามคือเป็นมวยประเภทมีแพ็คคู่มีอาวุธนำแล้วก็มีอาวุธตามขณะที่ในขวางหน้าแทงทำได้ดี ส่วนแบงค์ไทยเนี่ยแบงค์ไทยเนี่ยประเภทซ้ายนะซ้ายเปิดเกมแข้งซ้ายหมัดซ้าย ศอกเนี่ย ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆนักสู้จากร้อยเอ็ดนะโอ้โหเรื่องของศอกเนี่ย หงแดงศึกษาเทปนะการชกของแบงค์ไทยเนี่ยเป็นนักสู้ที่ใช้ศอกได้ดีมากๆมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรสีคิ้ววันนี้ เพชรสีคิ้วหน้าท่าไม่พลาดโดนศอกแตกหลับหล่นก่อนนะปลายปลายหงแดงมองว่าเพชรสีคิ้วเนี่ยดูดีกว่าเก๋ากว่านะวันนี้เบียดบทเบียดบทเพชรสีคิ้วจะเบียดเฉือนชนะแบงค์ไทย สิทธิ์สั่งปราบเบียดเบียดมาที่คู่เอกคู่เอกเนี่ย ถือว่าน่าดูมากๆเพชรเพชรก้องฟ้านาวอเทคโนหลวงปู่สวงวันนี้เจอกับเพชรแสนสุขโชติบางแสนร้อยยี่สิบห้า ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของจังหวัดศรีสะเกษนะเพชรก้องฟ้าเนี่ยสิบแปดจากภูสิงห์ศรีสะเกษขณะที่ เพชรแสนสุขเนี่ยยี่สิบสองจากไพรบึงศรีสะเกษเพชรก้องฟ้าล่าสุดนะ แพ้สุดหล่อสจโต้งปราจีนชนะนอกยกสี่ขุนศึกเพชรยินดีสุดท้ายแพ้เหนือพยัคฆ์วอสังประภัยขณะที่เพชรแสนสุขเนี่ยแพ้นอกยกหนึ่งไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างวัน ชนะมังกรบูมเด็กเซียนสุดท้ายแพ้ฉลามดำนายกเอท่าสลา จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะ เพชรก้องฟ้านี่ซ้าย แข้งซ้ายหมัดซ้าย ซ้ายยาวซ้ายยาวนี่ทำได้ดีส่วนในถือว่าเป็นทีเด็ดระยะประชิดนี่มีศอกขณะที่เพชรแสนสุขนี่ขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งขวาหมัดขวา ถือว่าแข้งขวานี่ออกได้คมอาวุธนี่ดูหลากหลายมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรแสนสุขชอบไปที่เวทพิกัดนะหงแดงมองว่าเวทพิกัดนี้เป็นพิกัดของเพชรแสนสุขวันนี้แรงเบียดแรงปะทะ หงแดงมองว่าเพชรแสนสุขดีดีกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทเพชรแสนสุขจะเบียดเฉือนชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนโลยีปู่สวงเบียดเบียดนี่คือศึกจิตเมืองนนท์ เสาร์ที่ สิบแปด มกราคมโดยหงแดงสุรินทร์ศึกจิตเมืองนนท์จัดโดยสมจิตแว่นแก้วและก็สุนทรีโลหะซอเอสุนทรีราพืชนะสดทุกวันเสาร์นะถ่ายทอดสดทาง เจ เค เอ็น สิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาไปดูที่ช่องสามไม่ได้ก็เปิด เจ เค เอ็น สิบแปด ดูทางบ้านก็ได้ มาที่มวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่เพชรแสนสุขโชติประแสนวันนี้ชอบ พิกัดเวทนะวันนี้หงแดงมองว่าพิกัดเวทเนี่ยเป็นพิกัดเวทของเพชรแสนสุขวันนี้เบียดบทเบียดบท ดูว่าแรงเบียดแรงปะทะเพชรแสนสุขน่าจะดีกว่าวันนี้เพชรแสนสุขจะเบียดเฉือนชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงเบียดเบียดนี่คือชอบหนึ่งชอบสองหงแดงชอบไปที่เพชรสีคิ้วกอกัมปนาท ชอบไปที่อาวุธนะดูหลากหลายหมัดหนึ่งสองมีแข้งตามมีแพ็คคู่นะขวางหน้าแทงก็ทำได้ดีขณะที่คู่แบงค์ไทยเนี่ยแบงค์คู่ต่อสู้แบงค์ไทยนี่เป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายระยะประชิดนี่มีศอกศอกใช้ได้ดีมากๆแต่ปัญหาของแบงค์ไทยคือในไม่แกร่งวันนี้เบียดบทเบียดบทถ้าเกิดหนึ่ง สอง สามไม่หลับไม่หล่นสี่ ห้ายาวๆหงแดงมองว่าเพชรสีคิ้วดูดีกว่าวันนี้เพชรสีคิ้วจะเบียดเฉือนชนะแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบเปียดนี่คือชอบสองชอบสามหงแดงชอบไปที่สุกหน้าพยัคฆ์เมืองชนนะชอบไปที่ แข้งขวาหนักแรงหมัดขวาออกได้แม่นยำเป็นมวยเปิดเกมขาแรกขาลุยวันนี้สุกหน้าจะเบียดเฉือนชนะสมิงเดช ตลาดคนเดินเพลินเมืองพลเบียดเบียดนี่คือชอบสามส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่กุมารดำพุ่มผำม่วงชอบไปที่เวทพิกัดดูว่าเวทพิกัดนี้เป็นเวทดีที่กุมารดำต่อยเป็นประจำวันนี้แรงเบียดแรงปะทะหงแดงมองว่าดูดีกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบท วันนี้กุมารดำจะเบียดเฉือนชนะ ซ้ายนคร สกสุไหงยิมเบียดเบียดนี่คือชอบสี่ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ